สำหรับวงต่อไปฮะก็เป็นอีกหนึ่งวงครับที่น่าจับตามองมากครับเพราะว่ามีการผสมผสานกันครับระหว่าง member ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ member ที่เป็นผู้หญิงฮะโอ้โห performance จะออกมาเป็นอย่างไรตอนนี้น้องๆพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Seven Qualify
ที่ดีที่สุด คือการได้มีเธอ ได้เคียงข้างเธอ ดูแลตลอดไป เกิดมาเพื่อให้เธอ ทำแล้วสบายใจ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คือรักเธอ เธอน่ารักใครๆก็มอง มีคนอยากจับจองครอบครองตัวเธอ โชคดีของฉัน ได้มาพบเธอ ดวงดาวส่งเธอ ให้มารักฉัน แบบนี้ไม่ได้ยังไง ก็เธอรักจะตายอยากบอกเธอจากใจด้วยคำนี้ ว่าสิ่งที่ดีที่สุด คือการได้มีเธอได้เคียงข้างเธอ ดูแลตลอดไป เกิดมาเพื่อให้เธอ ทำแล้วสบายใจ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็สิ่งที่ดีที่สุด คือการได้มีเธอได้เคียงข้างเธอ ดูแลตลอดไป เกิดมาเพื่อให้เธอ ทำแล้วสบายใจ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คือรักเธอ It's a new thing man I'm trying to I have no man you rap just so tight People wanna get down just Don't you know what I'm trying to let Say the no thing like I'm trying to do. I have no man you rap just so tight People wanna get down just ดีรักยังไง ก็เธอรักจะตายอยากบอกเธอจากใจด้วยคำนี้ ว่าสิ่งที่ดีที่สุด คือการได้มีเธอได้เคียงข้างเธอ ดูแลตลอดไป เกิดมาเพื่อให้เธอ ทำและสบายใจ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คือรักเธอ
เสียงปรบมือด้วยครับให้กับ Seven Qualify นะฮะโอ้โห สวัสดีครับน้องๆครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวขยับขยับขึ้นหน้านิดนึงโอเคขึ้นเยอะๆเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆเลยครับว่านี่คือโฉมหน้าของน้องๆครับ Seven Qualify ครับก็ต้องถือว่าน้องๆยังเด็กอยู่เลย แล้วก็ต้องถือว่าเก่งมากๆเลยนะ ดูจาก performance เนี่ยรู้เลยว่าซ้อมกันหนัก มีแบบท่าแนะนำตัวของวงไหมหรือว่าอยากจะแนะนำตัวยังไงเชิญได้เลยจ้ะ
จริงๆไม่มีครับเพราะว่าจริงๆเรายังไม่ได้เป็นวงครับเราเป็นแค่
จ้ะ
trainee ที่ออดิชั่นผ่านมาในค่ายแล้ว
อ่า
มารวมร้องเพลงนี้ด้วยกันเฉยๆ
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าโปรเจกต์ไหนเหมาะกับใคร
ใช่ ใช
อีกทีห่นึ่งเนาะ
ใช่แล้ว
เอางี้งั้นแนะนำตัวทีละท่านแล้วกัน
ได้
เนาะเวลาพี่ๆสื่อมวลชนก็จะได้แบบรู้จักเรามากขึ้นด้วย เอาที่เริ่มจากไหนก่อนดี เพราะว่าในวงมีผู้ชายสองคนผู้หญิงห้าอ่ะนี่ก่อนเลยแล้วกันฝั่งผู้ชายก่อนเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อสกายนะครับ
น้องสกายครับผมโอ้โหเสียงปรบมือฮะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นหลิวนะคะ
น้องต้นหลิวครับโอ้โหน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ลีน่านะคะ
ๆน้องนีน่านั่นเองฮะโอ้โห
สวัสดีค่ะ ดรีมค่ะ
น้องดรีมฮะโอ้โหเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวานะคะ
น้องแพรวาครับเสียงปรบมือฮะ
สวัสดีค่ะ แอมมี่นะคะ
น้องแอมมี่ฮะ
สวัสดีครับชื่อแทนแทนครับ
อ่าวันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าทั้งเจ็ดคนนี่ถือถือว่าเป็น stage แรกที่ได้ performance หรือเปล่าด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะซ้อมกันหนักไหมใครตอบดีอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะเชิญจ้ะ
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นตัวแทนในการตอบนะคะ
ได้จ้ะ
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เราตามชื่อเลยก็ Seven Qualify ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็คุณภาพอยู่แล้ว ใช่เราไม่ต้องซ้อมเยอะค่ะ เพราะว่าเป็น professional
โอ้โหมีมีแบบไม่ต้องซ้อมเฮ้ยได้นะได้นะแต่จริงๆแต่จริงพี่ว่าก็คงซ้อมแหละ
ได้ค่ะได้ค่ะ ใช่แอบซ้อมกันนิดนึงค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม ไม่งั้นไม่เป๊ะขนาดนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วแบบเฮ้ยได้มาร่วมงานกับ ONCEALL MUSIC ได้ยังไงอะคะ
ก็เอ่อสมัครออดิชั่นเข้ามาค่ะผ่านทางออนไลน์ค่ะแล้วก็ ทาง ONCEALL MUSIC ได้ประกาศผู้เข้ารอบค่ะ แล้วก็มาออดิชั่นต่อที่บริษัทค่ะ
ครับผม
ก็ถึงมาอยู่ตรงนี้กันเนี่ยค่ะ
อืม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 
เหลือเจ็ดคนสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ
โอ
ใช่ค่ะจากหลายร้อยคนเลยค่ะ
้ อืมอืมอืมก็ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับก็ต้องบอกน้องๆเยาวชนด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะเก่งเหมือนพี่ๆเขาทั้งเจ็ดคนหรือว่าอยากจะมองพี่เขาเป็นไอดอลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างใครตอบดีนีน่าไหมคะนีน่านีน่าตอบก็ได้ครับแอมมี่ก็ได้ค่ะแอมมี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ต้องมีความอดทนค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนและพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะ
อืม
แล้วก็เข้าหาโอกาสค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่แบบว่าโอกาสจะมาหาเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนวิ่งหาโอกาส
จริงนะน้องแอมมี่พูดถูกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเก่งๆเยอะเวทีก็เยอะขึ้นเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยแหละจะต้องมีความพร้อมก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายฝีมือคือต้องมีของมาก่อนนะเนาะ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ในระดับหนึ่งวันนี้มีอะไรอยากจะพูดถึงผู้ใหญ่ใจดีทีมผู้บริหารทุกท่านบ้างครับ
ได้เดี๋ยวหนูเป็นตัวแทนเนาะก็
โอเคครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะบอสวันนะคะแล้วก็คุณปูนะคะที่แบบว่าให้โอกาสหนูทั้งเจ็ดคนแล้วก็น้องๆทั้งเจ็ดคนเนาะ
อืม อืม
ก็อยากอยากจะบอกว่าเออเดี๋ยวเราก็จะสู้ไปด้วยกันต่อค่ะแล้วก็
นี่
เดี๋ยวเราไปเจอกันในรอบ final อีกทีหนึ่งค่ะ
นี
ได้
่เอางี้ฝากช่องทางในการติดต่อไหมคะเผื่อบางทีหลายคนเดินผ่านแล้วอุ้ยใครอะหน้าตาน่ารักจังเลยอยากจะไป follow หรืออยากจะไปติดตามก่อนที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินจริงๆ
เริ่มจากใครดี
ใครครับพี่ปูใครดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่องทางแรกก็อย่างแรกก็เลยเป็นช่องทางติดต่อของค่ายเลยนะคะก็
โอเค อืม
at ONCEALL MUSIC นะคะเป็นช่องช่องทางของค่ายค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็น contact ส่วนตัวของแต่ละคนเนาะเริ่มที่น้องแทน
ก็ Instagram ก็ได้ครับ I I N U L L N U ครับ อ่านเป็นภาษาไทยว่าแทนแทน
โอ้โหไปติดตามกันด้วยนะ
ค่ะ Instagram ของแอมมี่นะคะ ชื่อว่า A M M Y underscore T T T N ค่ะ
เย
ค่ะไอ
้
จี ของของหนูนะคะก็ P R I E W A S P N W ค่ะ
อืม โอ้โห
ค่ะแล้วก็ของ Dream นะคะ เป็นช่องทาง Instagram ค่ะ ก็อ่า Dreamy นะคะ Dream ที่แปลว่าฝันนะคะ แล้วก็ my แล้วก็ตามด้วย
ครับ
เอ็น พี ที ค่ะ
อื้อหือ
ค่ะ ส่วนของนีน่านะคะ ก็ช่องทาง ไอ จี ค่ะ N I N A underscore N P C P ค่ะ
ส่วนของต้นหลิวนะคะ ก็ Instagram ค่ะ V A R I S T H A underscore S I V A ค่ะวริษฐา
โอ้โห
ของผมก็ sky z underscore rx ครับผม
สุดยอดนะครับ